ในหนึ่งแมปใหญ่ก็จะมีด่านย่อยอีก มาเป็นบอทใช่ไหม
มา
โอ้โห ดักนั้นอีกแล้วเฮ้ย
นี่คือตีพินบอลนะ โอ้โห
<laughs>
สวยดีว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวว่าดนตรีอย่างเอาตืดตืดตืด
<laughs> หวา
โอ้ทำให้เห็นแล้วนึกถึงวันพีซฟิล์มโกเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้นี่ไงเรามานี่เอา อันนี้คืออะไร เราต้องฟลิปป้าย แล้วเราไม่เกี่ยวหมดเลย โอ้โห
<laughs>
เออ เราต้องเข้ารูนี้หรือเปล่าเออ
เออ
หมา
เออเพลงโคตรเดือด เฮ้ย
โอ้ยบัมเปอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาชิบหายแล้ว ได้อยู่
เฮ้ย
เตื้อเตื้อเตื้อ
เฮ้ยเพลงโคตรเดือด เดือดเดือดเดือด เฮ้ยเราไม่ได้หาเป็ดเลย
ใช่ น่าจะยังไม่เจอ เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยบ้านี่ โอ้โหอะไรวะไปมาละกริ้งไหลโอ้ยอะไรวะ เออเอาเรียกลูกพินบอลไป เออ โอ้ในที่สุดโอ้วันนี้โดนละ เออ โอ้ย เออ เออเสริมแรง เออ โอ้ยเออมา
สวย โย
ไอเป็ดฟ้าไอเป็ดฟ้าอยู่ไหนเนี่ย
เออไม่เจอสักเป็นเลย เย้ย
อลังการดีจังเลย
เราไม่มารู้เราไม่รู้จักเกมนี้ได้ไงวะเกมดีมากเลยเนี่ย
ฮึบ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ตื้อตื้อไอเป็ดฟ้าอยู่ไหนนะ
โย เออไม่เจอสักก็เป็นเลยเนี่ย
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาเจอเหรอโอ้ย
น่าจะไม่รอดแล้วพี่นะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่เปล่าข้างๆนี่เปล่า
เออ ถ้าเจอเป็ดเขียวแสดงว่าเราพลาดเป็ดฟ้ามาแล้ว
เนี่ย
อ่า โอ้ยเราเล่นมุมสูง อันนี้เราต้อง เยี่ยฮู ไปแล้ว
โย
เฮ้ย เอ้ยไปไหนเล่า เออ ขึ้นมาเฮ้ยโอ้ย
อุ้ย เอฟ
โอ้ยแต่
ไปไปแตะไปแตะสีเขียว
เอาเอาอันนี้ก่อนไหม เออ ตื้อตื้อตื้อ โอ้ย
หรือ
เห็นนี้สะกิดหน่อยก็ไม่ได้เลยวะ <laughs> ชิบหายแล้ว คือ
เออ เฮ้ย
โอ้โหข้างล่าง ไม่สวย โหแล้วเกิดไกลจังล่ะ
ซ้ายขวา
วันนี้พี่ ใช่ ได้อยู่ตรงเนี้ยโอ้ย โอ้ย เออ เออ ขึ้นไปโอ้ โอ้ยอะไรไม่ได้ เออทำไมชีวิตเราต้องมาลำบากลำบนกับอะไรแบบนี้ เออ เออมันขึ้นบ้างไหม ผมแค่ซ้ายขวา โอ้ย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 หมดกันนี่พยายามวะ ยังอีก เรา
จบแล้ว
เราเล่นซ้ายเล่นขวาดีกว่าปะ
จบแล้ว ทำไมเราไม่ไปทางนี้ตั้งแต่แรก
โอ้ยเอาโดนวัว โอ้สะกิดนิดหน่อยไม่ได้เลยอือรอดแล้ว
เอ้ย เอ้ย เออ
มาให้มันตีเราขึ้นไป โอ้ยตีเบาจัง นี่อะของจริงเออดึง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 เออ เออ นี่นี่แหละ
สวย เรากวาดเลย
เรามาทำอะไรกันนะหาหาเป็ด
ไม่เจอเป็ด
หาเป็ดแล้วเป็ดอยู่ไหนวะ
ไม่เจอเป็ดสักตัวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
ทำอะไรล่ะ
รอเลย
ต้องไปแปะเหรอ
น่าจะใช่ อ๋อเราต้องขึ้นเพราะไอ้นี่มันจะขัดขวางอุปสรรคเรา
อ๋อ
เราต้องรีบขึ้น
อ่ะไปเลยพี่ เออ
เออ
เออ เออ เออสวยเลย โอ้โหภาพนิดเดียว เออ เออ
โอ้ย
เออ
เออ
ขึ้นมา
โย
ยังไม่เจอสักเป็ดจริงแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห นี่มันอยู่ไหนอยู่ มันอยู่ไหนอยู่
โคตรยาก บ้านเห็นไหม
เนี่ยด่านนี้ใช่ ยังไม่เคยเลยนะ โอ้โห โอ้โหอะไรวะนะไอ้เมื่อกี้ นี่แหละระเบิดอะ
เด้งดึงวะเนี่ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง
ยังไม่เข้าใจ logic มันอยู่ดิ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ปล่อยเถอะ โอ้โหไอ้ วงล้อมหาสนุก ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยนั่นเป็ดฟ้า
ไหน
ซ้ายมืออะพี่มันจะมีประตูวาร์ปอยู่
ไหนมือ เออเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะเออขึ้นมา
เดี๋ยวเราต้องไปลงข้างล่างก่อนใช่ไหม นี่
เออแล้วเราก็ลงตรงนี้
ตรงไหน ตรงนี้ไหม เอานะพร้อมนะสามสองหนึ่ง เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึงผมขึ้นไปพี่
เฮ้ย ง่ายแต่ไม่ง่ายนะจ๊ะ
โอ้โหเอ้ยสวยเออ
เออ
ไปหมดทุละ ผมต้องเป็นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันหมุนไม่ได้ผมกดไม่ค่อยติด เดี๋ยวมันต้องอยู่ในรูปแบบไหนเหรอมันถึงจะแบบ กระชากได้ เฮ้ย
สวย เก่งกดสี่
เออ เออมันพังได้ด้วย เออ โหเสียเวลาเนี่ยตรงเนี้ยถ้า
เย้
speedrun อันนี้คือถ้าปกติไปได้ถ้ามีเหตุจะโดนเด้งเหรอ โอ้ย โอ้ยไอ้บ้าไอ้ โอ้
ยังไม่
โห ใช่
ยัง
ยี่สิบนาทีได้ไหมด่านเนี้ยสามดาวอ่ะ
ยังไม่หัวร้อนถ้าสปีดรันก็ไม่แน่
โอ้อะไรวะจนข้ามไปไม่กระเด็นกลับมา เฮ้ยปรับมุมกล้องมุมสูงมุมเดิมดิ เออ เออ
เออ
เออตีลังกาข้ามอย่างสวยงาม นี่แหละ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีกอล์ฟไหม
เดี๋ยว มีเป็ดเปล่า มีเป็ดเปล่า
เนี่ยเราน่าจะตีกอล์ฟหรือเปล่า
มีใช่ไหมนี่ไง
เนี่ยเนี่ยเอาชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเอาไปลงหลุม
เราต้องเอาเชือกคล้องมันไปอ่ะพี่เอาเชือกคล้องมันไป เออ กลับมา ไอ้ลูกกอล์ฟ เลี้ยงเลี้ยงไว้พี่ โอ้โห โอเคไหมเราแปะเออ ถ้าเราแปะ แปะ แปะไม่ได้ด้วย ลงร่วงไปด้วย
อ่าพี่ต้าอยู่ขวาผมอยู่ซ้าย
ช่วยเลี้ยงช่วยเลี้ยง เฮ้ย โอ้โห ลำพังไอ้สองตัวนี้มันก็ลำบากอยู่แล้วยังจะหาภาระมาเพิ่มให้มันอีก
เฮ้ยเกือบ
โอ้โห จริงๆเกมเนี้ย เขาเล่นกันยังไงให้มันเซียน
เกือบครับ
อ่า เฮ้ย
โอ้ย เราต้องวิ่งพร้อมกันไม่ได้
อะไรอ่ะ
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจำประจำตำแหน่งก่อน ประจำตำแหน่งก่อน หยุดก่อนต้องหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดหยุดรอตำแหน่งเท่ากัน หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
มันมันไม่นี่นะ
สอง เออ
มันมันไม่นี่มันกิ้งไม่ตรงมันกิ้งไม่ตรงเลยตัวพวกนี้
นี่ไง
เออ
นี่ไง
ล่วงลงหลุมไปดิไอตัวพวกนี้มันกิ้งไม่ตรง เฮ้ย โอ้โหแม่งถ้าไม่เอาลูกกอล์ฟมาก็ไม่ไม่เปิดประตูอีก
เออ
อยู่ไหนนะเป็ดเขียวนะ เออ สวยเลยพี่ทำไมผมสะบัดไม่ได้วะ ฮึบเออ
เออเออ เออ
รอดรอดมากันได้ไงวะ
เกมน่ารัก
โหอะไรเนี่ย
เกมน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกาะ เกาะไม่ได้
พี่สะบัดผมสะบัดผมขึ้นไป เออ ไปพี่ เออ ไปพี่เออ สะบัดไม่ได้ปะไปเถอะเราล่วงเลย
เล่นสองคนเหรอเล่นสองคนครับเล่นสองคนครับเกมนี้เล่นสองคน
มันทำไม ทำไมกดติดบ้างไม่ติดบ้างเฮ้ยสวยเลยเฮ้ย พี่ต้องสะบัดผมขึ้นไป
ต้องก่อเหตุ ต้องก่อเหตุ
เออ ทำ ทำไมมันสะบัดไม่ได้วะคืออะไรวะ
อ่ะทีละคน
อ๋อมันหมุน
เออ เอา
มาแล้วพี่สะบัดผมไป เออปล่อยแล้วพี่ เออปล่อยแล้วพี่แอะ
เออ เออ
เออ
ลำบากจัง แหม สวย
เป็ดเขียวอยู่ไหนนะ
นี่ไง
นี่ลืมเล่นจนลืมแล้วนะ
เฮ้ย
อ่าผมเอง
เห็ดไหลลื่นเห็ดไหลลื่น
เห็ดย้วยเห็ดย้วยมาเห็ดย้วย สะบัดอีกรอบหนึ่ง ผมรู้ละ
ไหว เฮ้ย เออ
หมา เฮ้ย
สวย สวย สวย
ไอ้พี่
เย้ยเย้ยเย้ย ยูโฮย โอ้ย
ผมว่ามันต้องมีสักแยกว่ะที่มันมีไอ้เป็ดเขียวอยู่
ใช่
เนี่ย
นี่ไง นี่ไง เฮ้ยตาโคตรเซียน
ไม่น่าไม่น่าใช่ตรงนี้ว่ะผมว่า
แบบโคตรกว้างเลย
ตรงนี้น่าจะหลุดแบบ
เฮ้ยข้างบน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 ไหม เกาะไม่ได้
เกาะไม่ได้
เกาะหินไม่ได้พวกเรา
เออ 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 เออเฮ้อ เฮ้อ ไปพี่ เฮ้อขึ้นมาเออ
ไป ยังไง
เฮ้อ
ยังไงเห็ดเป็ดแดง
โอ้ยอันนี้เป็ดแดงอันนี้เป็ดแดง
โอ้โหเดินกลับอีก
เอานะเอานะเอานะเราเราเราจะ
หนึ่ง
เราจะกระโดดแล้วก็บินไป
หนึ่งสองสาม ไปไปจ้า
ใครก่อนใครก่อนผมก็ได้เออ
เอ อ เออ
เออเอาแล้วเป็ดเขียวอยู่ไหนวะเป็ดเขียวอยู่อีกฝั่งหนึ่งแน่เลย
ต้องต้องกลับ
เนี่ยมันมีอีกแยกหนึ่งซ้ายซ้ายซ้าย
โอเค
เออ
ให้มันเด้งไปเด้งไปเด้งไปยันนู่นเลย
เออ เฮ้ย
เออนี่ไง
เอา อะไรอยู่
โอ้โห
โอ้โหแม่
จะร้องไห้
กวนตีนกวนตีนเฉย กวนตีนเฉย โอ้
เกมมันกวนตีนว่ะทุกคน
เอาอีกตัวเดียวก็ได้ตัวแล้วเหรอเมื่อกี้ ไม่กวนตีนเฉย
Your partner
เอ้าทำไมผมออกวะ ชิบหายแล้ว
มัน มันไล่ออกเลยอะ